เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าเออจังหวัดระยองคือจังหวัดที่สุนทรภู่อะไร
อ๋อสอนผู้
เล่าให้เขา
มีกรไหมกรมีกรสุนทรภู่ไหมมีไหม มีไหม มีมีไหม
แล้วกูง่วงด้วยไงเฮีย
อ๋อ
เวลาตอนนี้นะครับตีสองสิบเก้านาทีนะฮะ
ไม่มีเลย
ไอ้สาระนั่งแดกเลย ตะคงบา
เอาใหม่ก็
ไม่ เขาบอกว่าจังหวัดจังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่เราสุนทรภู่แต่งกลอนแต่งอะไรใช่ไหม
ใช่
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ส่วนผู้แต่งก่อนที่ระยองมึงไปเปิดใน Google เอาไปเฮีย
ก็พี่เป็นคนจังหวัดเนี่ยไหนลอง present จังหวัดตัวเองนี่ว่ามีอะไรบ้าง
เกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก
เฮ้ย
จะไปแค่นี้แหละ น้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก
อะไรปลานะ
น้ำปลาน้ำปลาเป็นลงน้ำปลานะ
น้ำปลา ไหนนั้นรุ่นไหนรุ่นนี้เหรอ
ไม่มีเลยน้ำปลาที่อื่นหมดเลยที่
ที่บนรถเหรอ
ที่เป็นรสที่อื่นเฮ้ยหรือมันทำที่ระยองวะ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าแลกกะซอยเคยกินแลกกะซอยไหม
แล้วซอยไม่ได้ทำที่ระยอง
ทำที่ปาจีนไง
ชลบุรีเอ้าไม่ใช่ของดีระยอง
ไม่ใช่นะมัว
ระยองจริงๆน้ำปลาดีสุดน้ำปลาระยองดีจริงก็
ใช่จะกินแล้ว
ยังไม่เคยกิน ที่ถามพี่บอกเฉยพี่เห็นเขารีวิวมันแต่น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อดีแต่ไม่ทำที่ระยองหรอกพี่บอก
รู้ได้ไงว่ากิน
พี่บอกเฉยพี่บอก
น้ำปลาระยองคือยี่ห้ออะไรน้ำปลา
ไม่รู้เหมือนกัน
เออกูสั่งอย่างนี้ก็ดีนะที่ไปหันไปหันมา
เนี่ยชื่อชื่อช่วงกระเราไปเลย
ก็รับปะ
ที่สองไอ้เหี้ยง่วงไงอะ
รายการนี้นะฮะจะให้จะให้มี
ช่วงรายการพ่อ
ช่วงนี้จะให้จะให้มีจะมีแขกรับเชิญมาเล่าเล่าเรื่องราวให้เราฟังเล่ามาดิ
อ่ะ เล่าอะไรอยากรู้เรื่อง
ก็เป็นก็เป็นเป็นพี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วแหละยังไม่ได้ถ่าย
อยากรู้เรื่อง
อืม
คลิปที่แล้ว
อยากรู้เรื่องอยากรู้เรื่อง
อยากรู้เรื่องจังหวัดเนี่ยมันแบบมีมีอะไรบ้างแบบพวก ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวก็ได้แบบเป็นเรื่องแบบแบบว่าสิ่งลี้ลับหรือว่าอะไรแบบตำนานอะไรก็ได้อยากรู้
โอ้ยเข้าจมูกแล้วมั้ง เข้าซื้อเคียร์ไอสัตว์ไม่หลักๆเลยก็ระยองจริงๆมันดูตาม Google ได้
อืม
หลักๆแล้วแต่ว่าระยองจริงๆแล้วโซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซนทะเลพิมพ์วาย
ทะเลนะ
พิมพ์วายจริงๆจริงๆแล้วมีโอกาสนะอยากให้ลองไป
คืออะไรวะ
insert ดูมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าแหลมแม่พิมพ์
อ๋อ
ไม่คนละที่นี่หว่าแหลมแม่พิมพ์
เพื่อ บางอะ
วันเนี้ยวันนี้วันนี้ไปไปไปตรงหาดอ่ะกูว่าเออพี่กูเป็นคนที่นี่เว้ยรู้ทางกูแล้วเนี่ยไปถึงเอ้ยเปิด map ดิพี่ลืม <laughs> พี่ลืมอ่ะเปิด map ดิกูงงเลยอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่ก็พี่ก็พี่ก็ไม่รู้ไงพี่ไม่ค่อยได้ออกไปแต่คือจริงๆแล้วเราจะเห็นได้ว่าตรงชายหาด พี เอ็ม พี เอ็ม วาย อ่ะมันจะมีนางยักษ์อยู่นางยักษ์นี่จะเป็นเขาจะเล่ากันว่าเออมันเป็นมันเป็นจุดที่นางยักษ์ถึงจุดสุดท้ายตั้งแต่ที่พระอภัยหนีมา
อ๋อ
เออเป็นจุดสุดท้ายที่นางเงือกจะเข้ามาที่ตรงนี้ได้อะไอ้ที่พระอภัยที่ที่อะไรนะ <laughs> ที่ที่นางยักษ์ ที่นางยักษ์จะเข้ามาได้นะคือนั่นคือจุดสุดท้ายที่โหยหาอืมแต่ที่เหลือจะเป็นฝั่งของพระอภัยมณีกับสาครนะอยู่ฝั่งบกเรา
อ๋อ อืม อืมอันนี้เขาเล่าเล่าเล่าตอนมาใช่ปะ
เสม็ด ไม่ต้องตอกมามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจากสุนทรภู่ไงสุนทรภู่เขาเป็นกวีเอกของเมืองระยองอยู่เมืองแกลงเขาเป็นคนเมืองแกลงเมืองแกลงก็ไปทางจันทบุรีอะ
ใช่ด้วย อ๋อ
แกงอะไร
แกงเพลวอะไร ที่อะไรเนี่ยก็มันมันเป็นแบบว่าเขาจะเป็นนักกวีที่แบบขึ้นอยู่ที่วังอะไรแต่อยู่ที่วัง
เหี้ยต้มที่นี่โคตรอร่อยอ่ะ
อืม
อืม
รอจริงปะ
อร่อยอร่อยอร่อยเราต่อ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 
เชื่อเนี่ย อันนี้เป็นเวลาตีตีตีสองนะตีสอง
ตีสองกว่า
อืมง่วงง่วงมาเล่าให้ฟัง
เราต่อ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 
ไม่มันก็มันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่าอะไรเงี้ยแหละแบบว่าของทวนผู้อะไรเงี้ยแหละก็จะมีแบบเป็นอะไรนิราศเมืองแกลงนิราศเมืองอะไรอย่างเงี้ยแหละนิราศอะไรคือเรื่องนี้คือเรื่องจริง
อืม อย่างที่แบบว่าเมืองระยองเป็นเมืองของสุนทรภู่เนี่ยสักกรได้ไหมมีไหมตั้งแต่
ไม่มีอ่ะ
แล้วกู
โอ้โหมันโคตรยาวเลยเราไปดูมันยาวมากมันยาวมากจริง
สุนทรภู่ครูกวีขี่สแมัทเนี่ยอ่ะ
บาปสั่นล่ะ บาป
ไม่บาปเขาเป็นคนธรรมดา เขาเป็นคนธรรมดา
มึงอะบางแล้วบางแล้วไม่ได้กูเลยบาง
บางแล้วสุนทรภู่
แบงค์โวครับขี่มือโอโก้หนังหนาเอ้า
ส่วนน้องอีทดูกัญชาอะไรเลยนะ
กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
ไอ้กูโดนจับไปได้ไอ้เหี้ย
ตึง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 
ไม่ดูดนะไม่ดูดนอนยังไม่ดูด
ก็ประมาณนี้ฮะผม
อันนี้อันนี้ผักอะไร
กระถิน
อืม ชะอมไหมอ่ะ
ชะอมใช่ ดอกชะอม ดอกชะอม
เนี่ยแล้วแบบมี
เหี้ยอะไรเนี่ย
มีมีอะไรมีอะไรเล่าอีกไหมอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับที่นี่มีอะไรเล่าอีกไหมตำนานกับตำนานอะไรก็มีไหม
นี่ดีกว่าระยองมันมีมันมีตำบลหนึ่งชื่อว่าทับมาเมื่อก่อนเมื่อก่อนระยองเขาจะขึ้นชื่อว่ามันจะมีอยู่ตำบลหนึ่งทับมาแหละใกล้ๆกันนี่แหละใกล้ๆเนินพระนี่แหละมันเป็นเมืองที่เมื่อก่อนมันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งอยู่ตรงทับมาเขาเรียกกันว่าถ้ำมันเป็นถ้ำม้าเออแล้วเรียกมันมันเกิดจากเหตุการณ์แบบว่ามีเจ้าชายเจ้าชายแบบว่าไปล่าไปล่าสัตว์อะไรเงี้ยแล้วไปเจอม้าสีขาววิ่งออกมาจากถ้ำเออทีเนี้ยไปตามหาอะไรเงี้ยมันก็ไม่เจอแล้วตรงนั้นน่าจะเป็นถ้ำแบบเหมือนเป็นเมืองลับแลเว้ยข้างในถ้ำนั้นเป็นเมืองลับแลอีกเมืองนึงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเรียกผิดกันมาแล้วแบบเขาเห็นม้าออกมาไงออกมาจากถ้ำเขาจะเรียกผิดกับแบบเรียกกลับไปกลับมาจากทับถ้ำม้าถ้ำม้าถ้ำม้ากลายเป็นทับมา
เออตรงนี้ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวต้องฝากเตือนนะให้โซดาขึ้นเตือนว่าใช้จักรยานในการรับชมนะปั่นจักรยานในการรับชม
ไม่ไม่มันเป็นที่มาเฉยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อตำบลเฉย
แล้วกูปั่น
อ๋อ
ใช่
จักรยานกูจางแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เป็นมันเป็นที่มาของการตั้งตำบลที่มาตั้งตำบลใช่
อ๋อทับมาทับมา
ทับมาทับมาถ้ำม้าเรียกว่าถ้ำม้ากลายเป็นทับมา
อ๋อทับมา
อืม
อืม
อืมอันนี้คือจริงนะมึงสามารถ search
แล้วอย่างไรอย่างระยองทำไมถึงชื่อระยองเอา
คุยส่งไว้แล้วกูก็ไม่รู้ด้วยประเด็นอะอันนี้ไม่รู้จริงนะไม่รู้ว่าทำไมถึง
ดูไอ้แบงค์ดูไอ้แบงค์ทำไมถึงชื่อระยอง
ระยองไงโอ้โหพี่อยู่ระยองพี่ไม่รู้ <clears throat> ระยองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีตลาดอยู่ตลาดนึงแห่งแห่งหนึ่งเลยแหละแถวแถวแถวนี้แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็เล่าต่อต่อกันมาทีนี้ก็แบบว่าคือ มองอะไร
เปล่าพี่จะไปตั้งกล้องอีก
อ๋อ ถึงไหนนะ
เชี่ยโรตีอะไรเลย
พักพักพอแล้วเฮียไม่คืนไม่ออกไวสัตว์ตัน
อ้าว
ตันอันนี้นี่เดี๋ยวดูดูเพื่อนกู
เข้าตัวเองแต่ไรสัตว์
นะแล้วคำว่าระยองเนี่ยมันมาไง
ระยองเนี่ยคือมันมันเป็นคือเมื่อก่อนมันเป็นมันเป็นพื้นที่แบบที่เขาใช้รบกันอย่าอย่าใกล้เลยกูเขิน
อ่า โอเค
มันเห็นปากกูสั่นไง มันมันเป็นพื้นที่ที่เมื่อก่อนเขาจะรบกันพื้นที่มันเป็นมันเป็นมันเป็นพื้นที่อันตรายคือว่าคือแบบเขาเจ้าเมืองเขาสั่งว่าเออแต่ถ้าไปตรงเนี้ยต้องระวังนะ
อืม
ระวังแล้วไปถึงก็ต้องต้องนั่งยองๆเพื่อหลบหลบศัตรู
เออ
แต่ทีเนี้ยไอ้เหี้ยมันมีทหารคนหนึ่งลิ้นไก่สั้น
อ่า
ลิ้นไก่สั้นแล้วก็แบบทหารไอ้ทหารคนเนี้ยได้รับคำสั่งมาบอกว่าเออให้ไปมึงซูไม่สั้น คือเขาเขาเราเราคำสั่งมาว่าให้ให้ไปบอกอะทหารคนอื่นว่าถ้าไปตรงนี้ระวังนะแล้วก็นั่งยองๆด้วยทีนี้ทีนี้เขาแบบความจำสั้นเมื่อกี้กูบอกอะไรมันมีทหารคนหนึ่งลิ้นไก่สั้นลิ้นไก่สั้นลิ้นไก่สั้นทีนี้เขาแบบความจำสั้นเมื่อกี้กูบอกอะไรลิ้นไก่สั้น
บ้า
เขา ความจำสั้น
โอเค
ความเขาเขาความจำสั้นนะความจำสั้นนะทีเนี้ยเขาเลยวิ่งไปวิ่งกำลังแบบวิ่งไปวิ่งไปจะถึงอยู่แล้วแล้วที่ลืมไอ้เขาสั่งว่าอะไรวะว่าเอ้ยระวังระวังยองแล้วก็ท่องมาระวังยองระวังยองแล้วทีนี้ก็ระวังยองขี่ม้าขี่ม้าเขาเลยวิ่งไปวิ่งกำลังแบบวิ่งไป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 ระวังยองขี่ม้าขี่ม้าเมื่อกี้วิ่งวะวิ่ง
เออ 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 มั่วตัวหมด
วิ่งไปเหี้ย
พี่ง่วงอ่ะ
ก็คือระวังระวังระวังระยองเออจะกลายเป็นเอ้ยพวกมึงระยองนะระยองนี่ในตรงเนี้ยระยองนะ
อะไรมึงดูหน้าดิเนี่ย
เลยกลายเป็นระยอง
อืม
คือจริงจริงๆกูว่าอิ่มแล้วนะ
คำว่าระยองเนี่ยเป็นไงระยอง
เอาละ
ระยองคำว่าคำว่าระยองอ่ะ
ทำไม
มันมามันมายังไง
มาดูดิ
อะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เรียกอะไรกัน
อย่างพี่สักเนี่ยสักอะไร
สักส่งส่งมาอะไรสักส่ง
ที่นัดไว้ไม่ใช่อันนี้สัส
ปากสั่นเลย
ที่นัดไว้ไม่ใช่อันนี้เอ้ยขยับขยับเข้าได้ขยับเข้าใกล้ใกล้ๆดิ
แต่เรื่องนี้นี่แทงไม่เข้านะ
ทำไมอ่ะ
สักเยอะ เฮียอะไรวะจะเตรียมเฮียอะไรไม่เคยได้เลย เฮียถ้าเตรียมอะไรไม่ได้เลยนะอ่ะลองแทงตัวเองดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ทะลุเลยเหรอวะ
ทะลุเลยแต่ไม่เป็นไร
กูว่ากูว่าปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
โอ้ยแทงกูซะมั่ง แทงกูซะมั่ง
สองแก้มก้นเนี่ยอะไร
สองกุดอะไรนะสองแก้มก้นกุดถังฝังด้วยแร่สองรักแร้หมักบ่มอมขี้เต่าสองสี่ข้าสั่งฤาษีนั่งเหงี่ยเต่าส่วนหัวขาดสุดชกยกส้นตีน
เอาอย่างมึงมีอะไรบ้างอย่างมึงสักอะไรบ้าง
แขนขวาในสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายในสักราชสีห์
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมึงผิดข้างแขนผิดข้าง ตอนที่เพื่อนผมไม่รู้
นึกแล้ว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 
เพื่อนผมไม่รู้ตอนนี้เอามาเอาใหม่เอาใหม่
แขนขวาในสักองค์อะแขนขวาในสักองค์ทรงนารายณ์แขนซ้ายในสักราชสีห์ขาขวาในสักพยัคฆี
เฮ้ย ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่หงไม่แห่ด้วยนะดูเลย
พี่เหนื่อย
ต่อต่อต่อ
แขนซ้ายในสักองค์ทรงนารายณ์
เฮ้ย
แขนซ้ายในสักราชสีห์
แขนซ้าย
เมื่อกี้
สามสามรอบมันจะไม่ได้เลยเหี้ย
เมื่อกี้แม่งพูดว่าอะไรวะ
แขนซ้ายแขนซ้ายแขนซ้าย
ซ้ายสองรอบเหี้ย
ซ้ายอยู่นั่นซ้ายอยู่นั่นไอ้เหี้ย
มึงมีแขนซ้ายสองข้างเหรอ
ก็เอามามาแก้ตัวแก้ตัว
อ่ะ
แขนขวาในสักองค์ทรงนารายณ์แขนซ้ายในสักราชสีห์ขาขวาในสักพยัคฆีขาซ้ายในสักมีกำลัง ข้างหน้าในสักพระโมคคัลลาปิดตาอยู่เบื้องหลัง
เอ้ย เออ
สองสีข้างในลงขระนะจังงังหน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว เฮ้ยไม่แห่ไม่องไม่แห่เลยกูเหนื่อยมากเลยเนี่ย
พี่เหนื่อย
ก่อนจะจบเหนื่อยชิบหาย ในในลองในลองไอ้แบงค์มึงลองสอนมุกพี่กูพี่กู โอ้ ขับเลยขนาดนั้นละ
นอนละ
หนักสุดแล้ว โอ้
เสียงดังจัด
อะไรวะเนี่ย
ให้เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
ไอ้สัส เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหนมึงสอนมึงสอนมุกพี่กอล์ฟสักหนึ่งตับดิ
เป็นคนที่ไหนอะ เล่นมุกก็ห้ามขำ
อย่าขำไม่ถึงขำเราเราจะเล่นมุกเราอย่าขำนี่พี่เราต้องเออ
เล่นมุกห้ามขำ
เฮ้ยขยับขยับขยับใกล้หน่อยขยับใกล้หน่อยอย่าเฟรมโคตรห่าง
เป็นคนที่ไหน
ไปเข้าห้องนอนเหรอ
อย่าพึ่งดิ
ดีบ้างเป็นคนที่ไหน
เฟรมห่างเฟรมห่างเฟรมห่างเฟรมมันห่างเออ ใกล้อีกใกล้อีก
เป็นคนที่ไหน
คนคนละย่องคนละย่อง
กูมาใต้มาระยองอะไรวะเนี่ย
เออเอาเราเอาตับระยองเอาตับระยองก็ได้เอา
เอ้ยเป็นคน เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนละคน
ไอ้สัส
คือว่าพักไอ้เนี่ย
เขาส่งเขาส่งใต้ไประยอง ส่งระยองไปใต้ เอาทีเอาทีตั้งใจตั้งใจคือพี่เวลาพี่เล่นมุกเราห้ามเราอย่าเพิ่งขำที่ตัวเองจะเล่นไว้
ฮึบ
ง่วงก็ง่วง โอ้
อ่ะแบงค์เอา
อันนี้เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนนครคนนคร
นครศรีธรรมราช
นครระยอง
อะไรอ่ะ
นครระยอง ฉีกฉีก
อุ้ย
ฉีกอะ
มุกใหม่มุกใหม่
มุกใหม่มุกใหม่
ฉีกฉีกฉีก
เอาดีๆเอาดีเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนนครครับ
เวยใต้เหรอเวยใต้เหรอ
ไม่เหี้ย
กูก็ไม่รู้
ติดเหนือสุพรรณแล้วเนี่ย
เอาเอาเอา
เป็นคนระยองไหมอ่ะได้ข่าวเป็นคนระยองนี่
ครับ
คนระยองอ่ะคนระยองลงท้ายด้วยอะไร
เฮ้ย
นี่ทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งครับไม่ทะลึ่ง
อ๋อ ทำไมอ่ะ
นี่
อย่างตา
โอ้
หูใช่ ทำไมเป็นหูวะ
ขาดขาดขาดนี่อ๋อ
เฮ้ยได้ได้ฝืนเล่นต่อไปต่อไป
อืม ยัง
หัวไหลตุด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 หัวหัว
ผมก็เล่นแล้ว
ระยองระยองยังไม่จบเลยสัตว์เอาเอาเอาลองเอาตับระยองให้ได้เอาระยองให้ได้แล้วค่อยนอน
อืม โอเคถ้าถ้าเราอยากได้คือนอนเลยพอเลยพักเนี่ยคัดเลยเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
อืม
ระยองครับผม
เฮ้ยคนระยองเนี่ยคำลงท้ายด้วยว่าอะไร
ฮี
เฮ้ยทะลึ่งมะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งครับไม่ทะลึ่ง
อือหือ อ๋อ
พวกปัญหาปัญหาปัญหาอยู่ที่มึงแล้วนะ
เอาเอาใหม่เข้ามาสามสองหนึ่งเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนระยองครับคนระยอง
เฮ้ยเป็นคนระยอง
ไอ้สัตว์แค่แปด
หมดแม่งหมดเลยเฮียทั้งชีวิต
เฮ้ยจะไปรอดอยู่แล้วได้ข่าวเป็นคนระยองไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ครับผม
เฮ้ยเขาคำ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 ระยอง
แม่งไหวปะวะเฮีย
คนระยองในคำลงท้ายด้วยเขาว่าอะไร
คำสุดท้ายของไม่ฮีครับผม
เฮ้ยทะลึ่งไหมเนี่ย
ไม่ทะลึ่งครับไม่ทะลึ่ง
อืมอย่างตา
หัว
ตาย ตายตาย
กูยังเบอร์มุก
อ๋อ
โอ๊ยปวดหัว เอาใหม่เอาใหม่
อย่างตา
ฮี
ตายฮีด้วย ตายฮี
อะอย่างนี้
ตาย ตายฮี
ไปทำอะไร
มองฮี
ยังจมูก
เดี๋ยวเขาไปทำอีกอ่ะ เดี๋ยวเขาไปทำเดี๋ยวเขาไปทำเอา
เอาไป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 ดีเอาดีเอาดีเอาดีอย่าไปเอาพี่เขา
เป็นคนระยองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับระยองครับผม
เฮ้ยคำระคำระยองเราลงท้ายด้วยว่าอะไร
คำว่าฮีครับ
เฮ้ยอย่างตา
ฮี
ตายตาย
เออพี่ลืมพี่ลืมพี่ลืม
อย่างนี่
ตาฮี
เฮ้ยไปทำอะไร
มองฮี
อืมไอ้นี่
จมูกฮี
ทำอะไร
ใหญ่ฮี ไม่ใช่ตับนิ้ว
พอเหอะไปที่ไม่ไหวแล้ววะ
ทำไม
พี่ขอแล้วพอ พี่เหนื่อยละ ต้องมันเหนื่อยที่ตอนเด็กกี้ด้วย
กูแบบนั้นผมร้อนหมดเลย
ไปไปคิดไปคิดไปคิดไปตบของตัวเองไหม เราไม่ไปทับไม่อะไรอ่ะ
มาแล้วไอ้เขาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอาร์ตด้วยนะครับไม่ไหวแล้วตอนนี้ บาย
โอ้ โหให้กูตบด้วยอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา
เอางี้พี่พี่ตบตัวเองหรือให้แบงค์ตบ
โอ้ตบอย่างนี้ได้ปะ
ไอ้ยอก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 ต้องไม่ต้องให้แบงค์คนเดียวพอ
บายกูตบเป็นสามทีเนี่ยไอ้เหี้ย
เอามาพูดดีๆเพื่อบอกขอบคุณคนดูด้วยขอบคุณคนดูที่เขาเข้ามาดูเนี่ย
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณคนดูด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ
แล้วขอโทษเขาด้วยเวลาที่เราแบบเราลงคลิปช้า
ขอโทษนะครับที่ลงคลิปช้านะฮะ
แล้วฝากกดไลค์กด subscribe
มึงไม่พูดเองวะไอ้เหี้ย
ไหนดูดิ
บ้า
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
นี่ นะครับขอบคุณมากนะครับเออขอ
มึงเลิกไปอ่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอาร์มด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย